สวัสดีครับเพื่อนๆแฟน GFN และเพื่อนๆแฟน My Hero Academia ทุกคนด้วยนะครับผมก็วันนี้ไม่ได้มาทำการแกะโชว์นะครับ แต่จะมาทำการ Q&A นะครับหรือมาตอบคำถามที่น้องๆถามเข้ามากันเยอะพอสมควรนะครับมีประมาณ 3-4 คำถามนะครับเกี่ยวกับ My Hero Academy นะครับผมก็ในวันนี้พี่จะมาตอบคำถามให้ทุกคนเองนะครับผม โอเคครับก็อย่างที่บอกไปที่ต้นคลิปนะครับไม่ได้มาทำการแกะโชว์นะแต่มาทำการตอบคำถามเกี่ยวกับ My Hero ที่น้องๆได้ DM เข้ามาถามพี่นะครับผมซึ่งบางคนผมตอบไปแล้วก็เหมือนจะไม่อ่านผมตอบในคอมเมนต์ไหนๆก็เหมือนจะแบบเหมือนจะสนใจบ้างไม่สนใจบ้างนะผมก็เลยทำเป็นคลิปไปเลยนะทุกคน <laughs> ผมว่าพี่กูช่วงนี้กูเริ่มไม่ค่อยมีแล้ว <laughs> กูเลยทำเป็นคลิปตอบคำถามดีกว่า <laughs> โอเคนะครับผมก็ตอบคำถามที่น้องๆ DM เข้ามานะครับผมซึ่งไอ้คำถามเนี่ยบางคำถามมันก็นะบางคนก็รู้อยู่แล้วแต่ว่าพี่ก็จะมาตอบในนี้ให้อีกทีหนึ่งนะครับผมแล้วก็เป็นคำถาม เป็นคำตอบสำหรับน้องๆที่เล่นใหม่นะครับส่วนคนที่เล่นอยู่แล้วก็น่าจะรู้ลายอยู่แล้วน่าจะรู้ราคาอยู่แล้วนะครับส่วนคนน้องๆที่เพิ่งจะมาเล่นซึ่งถามผมมาใน DM เนี่ยก็ผมจะมาตอบให้ในคลิปนี้นะครับกูจะพูดวนทำไมวะเนี่ย <laughs> โอเคครับมาเริ่มที่คำถามแรกกันเลยแล้วกันนะคำถามแรกเนี่ยเป็นคำถามที่แบบเบสิกเลยเยอะมากพี่ครับผมจะเริ่มเก็บ My Hero เนี่ยผมจะเริ่มเก็บจากตัวไหนดีครับ ไอคำถามที่ว่าเก็บจากตัวไหนเนี่ยอยากจะบอกเลยกันว่าถ้าชอบตัวไหนก็เก็บตัวนั้นแค่นั้นเองแต่ว่าถ้าชอบพวกไอเป็นแบบเสาหลักระดับเสาหลักเนี่ยคืออย่างเช่นพวกเดกูพวกบาคุโก โทโรโรกิหรือออไมอะไรเงี้ยคือก็จะหนักหน่วงนิดนึงแต่ว่าถ้าจะเก็บพวกโมโมพวกฟลอปปี้อย่างเงี้ยคือมันก็จะน้อยนิดนึงแต่ว่ามันก็จะไม่ต้องลงทุนเยอะนะครับผมแต่ว่าส่วนใหญ่ก็คงจะเก็บพวกเป็นพวกเดกูบาคุโกอะไรประมาณนี้แหละซึ่งแน่นอนว่าลายเยอะๆลายมันเยอะมากทุกคนนะครับผมก็อย่างที่แบบเล่นๆตรงเนี้ยอ่ะเล่นๆตรงเนี้ยอ่ะ DXF ละ1 Age of Hero Amazing Hero Texture แล้วก็ Colosseum เนี่ยแค่เล่นๆนะเนี่ยแค่เอามาตั้งเล่นๆเนี่ยแม่ง5ตัวแล้วนะ <laughs> คือ5ตัวจาก5ลายแล้วทุกคนคิดดูแค่นั้นเองอ่ะ แค่คิดเล่นๆเนี่ยแม่งคือแบบ อ๋อเจ็บพอตัวเลยอะทุกคนนะครับผมสำหรับก็อย่างที่คำถาม <laughs> ว่าเก็บตัวไหนก่อนดีครับก็เก็บตัวที่ตัวเองชอบก่อนนั่นแหละแล้วเดี๋ยวตัวอื่นๆมันจะตามมาเองนะครับผมโอเคเราคำถามแรกผ่านไปนะครับผมต่อมาเป็นคำถามที่2นะครับคำถามที่2นี้ก็มีคนถามเยอะพอสมควรเลยครับพี่ครับ จะเริ่มเก็บจากลายไหนดีครับอันนี้เป็นคำถามที่เจาะลึกนิดนึงนะจากลายไหนเก็บลายไหนก่อนดีใช่ไหม ให้แนะนำว่าเก็บจากลายที่หายากๆก่อนอย่างเช่นDXF ซึ่ง DXF เนี่ยในปัจจุบันเนี่ยน่าจะไม่ได้ทำแล้วไม่ใช่น่าจะไม่ได้ทำแล้วนะครับผมซึ่ง2ตัวแรกเนี่ยจะเป็นเดกุที่เป็นเดกุไม่ได้ถือหน้ากากนะครับเป็นเดกุนะแล้วก็เป็นตัวบาคุโก จะเป็นDXF ที่เป็น SP นะครับ ซึ่ง 2 ตัวนั้นคือผมไม่แน่ใจว่าที่ไทยมีเยอะไหมแต่ที่ไต้หวันคือไม่มีแล้วนะ ไม่มีขายแล้วนะนะครับผม ส่วนชุดที่ 2 เนี่ยเป็น DXF เหมือนกันเป็นอันนี้เป็นชุดที่ 2 นะครับ เป็นดูกุทุยโดกุเป็นเดกุที่มีหน้ากากแล้วก็เป็นโทโดโรกินั่นเองนะครับผม ซึ่งมีทั้งหมด 4 ตัว ซึ่ง ในไต้หวันหาไม่ได้แล้วนะครับ ในไทยไม่รู้หายังหาได้อยู่ไหม แต่ว่าในไต้หวันหาไม่ได้แล้วนะครับผมซึ่งเป็นผมจะเรียกว่าตัว rare ได้ไหม เพราะว่าเห็นเวลาผุดออกมาราคามันก็ไม่ได้แพงขนาดนั้น แต่ว่ารายละเอียดมันโอเคเลยนะ รายละเอียดมันโอเคนะครับผม ซึ่ง ผมเนี่ยก็เก็บทุกตัวนะครับ 4 ตัวนี้ผมเก็บหมดเลยนะครับ ซึ่ง 4 ตัวนี้ไม่ต้องใช้ฐานเลยนะทุกคนนี่ไม่ต้องใช้ฐาน คือดีชอบมาของ My Hero fig ของ My Hero คือมึงไม่ต้องใช้ฐานเลยเว้ย คือมันดีจัดเลยบางตัวคือแบบถ้าท่ายืนแบบเนี้ยคือไม่ต้องใช้ฐานเลยดูอย่าง Texture ดูอย่าง Ace Off นะ คือไม่ต้องใช้ฐานเลยนะครับผม โอเคสำหรับลายแรกผ่านไปนะครับ อันนี้ให้น้องๆไปคิดเอาเองว่าน้องๆจะเก็บลายไหนก่อนนะ โอเคนะครับผมต่อมาเป็นชุดต่อมาเป็น Ace of Hero นะครับ Ace of Hero เนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับ ตอนที่พวกพระเอกเนี่ยบอกรายชื่อฮีโร่ของตัวเองไปแล้วนะครับ เพราะว่า Ace of Hero เนี่ย จะ พิมพ์ออกมาเป็นชื่อฮีโร่ของตัวเองทุกคน มันจะไม่ใช่แบบชื่อตัวละครแต่จะเป็นชื่อฮีโร่ที่ตัวเองตั้งแล้วนะครับผมซึ่งอย่างเดกุตัวเนี้ยก็คือเป็นชื่อฮีโร่ที่ตั้งแล้ว แล้วก็จะเป็นท่าที่แบบเหมือนเตรียมพร้อมจะต่อสู้ หรือเตรียมพร้อมจะออกทำภารกิจอะไรประมาณนี้ทุกคน คือมันจะเป็นธีมประมาณนั้นนะครับผม ส่วน Ace of Hero เนี่ยก็ ตอนนี้มีทั้งหมดประมาณ 12ป่ะประมาณ 12 volume นะครับผมซึ่งตอนนี้ที่ผมเก็บเนี่ยประมาณ 12 volume นะครับผมซึ่งใครจะตามเก็บก็มึงก็ต้องเก็บตั้งแต่ตัวแรกอ่ะ <laughs> ก็จะเหนื่อยๆหน่อยอ่ะแต่ว่าราคาพวกนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ 400 ถึงประมาณ1,000ผมตีให้แล้วกันเพราะมึงตัวเนี่ยอย่างฮอกเนี่ยที่ไต้หวันราคา 800ละทุกคนมันก็เลยผมก็เลยรู้สึกว่าตีไปประมาณ 500 ถึง 1,000 แล้วกันนะครับผมเพิ่งน้องๆแต่ละคนที่ถามมาเนี่ยผมมีงบประมาณ 500 ถึง 1,000 ครับซื้อตัวไหนได้มั้งครับโอเคก็ประมาณนี้แหละ Ace Off เนี่ยแหละครับเป็นตัวที่เก็บรายละเอียดดีพอสมควรนะครับผมแล้วก็ ส่วนสูงของตัว fig เนี่ยน่าจะเท่ากับ ในอนิเมะเลยเว้ยทุกคนคือจะเรียกว่าไงดีอะก็คือออไมเสร็จแล้วก็เดกุแล้วก็คือส่วนสูงของเดกุกับออไมอ่ะเหมือนกันในอนิเมะอ่ะทุกคนเข้าใจความหมายป่ะ คือว่าสเกลมันประมาณนั้นนะครับสเกลมันเท่าๆกับในอนิเมะนะครับผมซึ่งก็อย่างที่บอกว่าธีมมันเป็นธีมที่แบบเป็นชื่อฮีโร่ของตัวเองแต่จะมีตัวหนึ่งที่ยังไม่ได้ใช้ชื่อฮีโร่ตอนนั้นคือบาคุโกนะครับผมซึ่งตอนนั้นมันยังไม่ได้ใช้ชื่อฮีโร่ของตัวเองว่าเป็นไดนาไมต์ใช่ไหมบาคุโกะมันยังไม่ได้ใช้ชื่อไดนาไมต์นะครับผมเพราะฉะนั้นจะเป็นบาคุโกแค่ตัวเดียวที่จะเป็นชื่อบาคุโกนะครับผมส่วนเดกุนี่ก็เป็นชื่อฮีโร่อยู่แล้วนะครับผมมาต่อมาเป็น Amazing Hero นะครับผมซึ่ง Amazing Hero เนี่ยจะเป็นบอกธีมมันก่อนว่าจะเป็นธีมเกี่ยวกับ พลังของฮีโร่ตัวนั้นๆนะครับผมอย่างเดกุเนี่ยจะเป็น One for All ใช่ไหมก็จะเป็นเขียนว่า One for All ที่จะเป็นพลังของเดกุนะครับผมซึ่งจะมีท่าทางในการใช้พลังของเดกุนะครับผมเข้าใจความหมายไหมครับประมาณธีมในการ ธีมของพลังพลังของตัวนั้นๆนะอย่างอาอูราลากะที่เห็นได้ชัดเลยก็คือเป็นท่าลอยขึ้นมาแล้วใช้พลังในการควบคุมพลังของตัวเองอยู่ในกลางอากาศอะทุกคนประมาณนั้นนะครับเป็นธีมของ Ace of เป็นไม่ใช่เป็นธีมของ Amazing ซึ่ง Amazing Hero เนี่ยพูดตรงๆว่าทำออกมาได้ดีพอสมควรเลยนะครับผมซึ่งส่วนใหญ่ท่าส่วนใหญ่จะเป็นท่าแบบลอยๆแบบใช้พลังอยู่แล้วแบบมีแบบท่วงท่าที่แบบ มันเป็นท่วงท่าในการต่อสู้ในการใช้พลังอะทุกคนท่ามันก็จะดูแปลกๆแบบต่อยหน้าเหยเกอะไรเงี้ยคือแบบจะเป็นรายละเอียดของการใช้พลังอ่ะทุกคนราคาของ Amazing Hero เนี่ยอยู่ที่ประมาณ500 ถึง 1,500 นะครับผมเคยเห็นตัวหนึ่งที่ไทเปประมาณ 1,500 ผมจำไม่ได้ว่าตัวไหนหรือว่ามันตั้ง2ตัว 1,500 ไม่รู้ กูดูไม่ชัดเหมือนกูดูผ่านๆทุกคนนะครับแต่ว่าตีไปว่าราคา500ถึงประมาณ 1,500 นะครับผมแล้วก็ Amazing Hero ออกมาแล้วทั้งหมด 11 volume นะครับผมเอ้ย 12 แล้วดิ 12 volume แล้วนะครับต่อไปน่าจะเป็น Big T ที่น่าจะออกมานะครับผมซึ่งตอนเนี้ย ผมเก็บได้ทั้งหมด 11 volume แล้วนะครับผมซึ่งผมกำลังรอตัวที่ 12 อยู่นะครับผมสั่งไปแล้วแต่ยังไม่มานะครับผมซึ่ง Amazing Hero ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับคนที่อยากจะเก็บ Fig My Hero นะครับผมมาต่อมาเป็นลายน้องใหม่ที่ออกมาได้ไม่นานนะครับผมซึ่งตัวเนี้ยเขาก็การันตีว่าโหผมเนี่ยทำลายแบบลายเสื้อผ้าของตัวละครแล้วก็ลายตัวละครได้ดีมากๆเลยทุกคน <laughs> เอาความเป็นจริงก็คือดีจริงนะครับผมให้ดูนะครับนี่เป็นลายของ texture นะซึ่งผมชอบนะครับผมชอบเพราะว่ามันเป็นแบบเหมือนใยผ้าทุกคนพอจับแล้วมันเป็นรู้สึกให้ความรู้สึกเหมือนใยผ้าของฮีโร่พวกมาเวลอะไรอย่างเงี้ยเลยทุกคนนะครับให้ดูประมาณให้ดูลายแล้วกันนะ อันนี้จะเป็นของ Amazing นะครับจะเป็นแบบผ้าธรรมดาที่เรามองเห็นเป็นผ้ากางเกงยีนธรรมดาโง่ๆนะครับผมแต่ว่าของ texture เนี่ยเขาจะให้รายละเอียดกับพวกผ้าพวกอะไรเงี้ยพวก รายละเอียดชุดตัวละครได้ดีมากๆนะครับผมแต่ว่าติดอย่างเดียวคือการลงสีไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผมแค่ปรับเรื่องการลงสีเนี่ยผมก็บอกได้เลยว่า texture เป็นอีกหนึ่งงานที่ดีมากๆนะครับผมซึ่ง texture เนี่ยราคาจะอยู่ที่ประมาณ 400 ถึง 700 นะครับผมสำหรับใครที่อยากจะเก็บ texture ก่อนก็ไม่มีปัญหาเพราะว่า texture ตอนนี้ออกมาแค่ 4 ตัวนะครับออกมาแค่4 volume จะเป็นเดกุบาคุโกแล้วก็โทโดโรกิแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นอุรารากะนะครับซึ่งอุรารากะกำลังจะมาในไม่ช้านะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะรีวิวโทโดโรกิให้ดูก่อนในอาทิตย์นี้แล้วกันนะครับผมมาต่อมาเป็นลายต่อไปนะครับผมเป็นลายโคโลเซียมนะครับผมเป็นลายแบนเทสโตฟิกเกอร์โคโลเซียมนะครับผมซึ่ง ลายเนี่ยเป็นลายที่เป็นธีมเกี่ยวกับเหตุการณ์ต่างๆเป็นเหตุการณ์ต่างๆทุกคนซึ่ง รายละเอียดของ ตัวโคลอสเซียมเนี่ยเป็นรายละเอียดที่ดีมากๆทุกคนผมเรียกเลยว่าดีมากๆถ้าจะเทียบกับ4ลายก่อนหน้านี้คือบอกได้เลยว่าโคโลเซียมนี่เป็นงานที่ดีโคตรๆนะครับผมเป็นลายที่แบบผมรู้สึกว่าเวลาผมแกะออกมาแล้วผมรู้สึกปลื้มผมรู้สึกปลื้มอะไรประมาณนั้นเลยนะครับผมซึ่ง อย่างที่บอกไปว่าธีมมันเกี่ยวกับเหตุการณ์นั้นๆนะครับผมซึ่งตอนนี้ผมจำไม่ได้ว่าลายโคโลเซียมอ่ะมันมีทั้งหมดกี่ตัวแล้วนะครับแต่ที่ผมเก็บได้แล้วเนี่ยประมาณ 7-8 ตัวนะครับผมซึ่งโคโลเซียมเนี่ยเป็นลายแรกที่ออกพวกตัววีแลนเว้ยทุกคนเพราะว่าตัววีแลนใน My Hero เนี่ยยังไม่มีค่ายไหนออกเลยนะครับอันนี้นับลายที่เป็นลายที่แบบราคาที่แบบไม่แพงมากนะอาจจะไม่นับพวกลายเรซินอะไรพวกนั้นคงไม่นับให้เพราะน้องๆแต่ละคนก็แน่นอนว่างบประมาณ500ถึง 1,000 เนี่ยผมว่า ลายเรซินคงน่าจะซื้อไม่ได้นะครับผมอันนี้บอกสำหรับน้องๆที่เล่นใหม่นะแล้วแค่เริ่มเก็บตัวเล็กๆอะไรเงี้ย500ถึง 1,000 อะไรเงี้ยคือ ก็นี่คือทั้งหมด5ลายที่ผมแนะนำให้เก็บแล้วกันนะครับผมก็เป็นลายที่น้องๆน่าจะมีกำลังซื้อที่สุดแล้วนะครับผมเพราะว่าลายพวกนี้ก็อย่างที่บอกไปราคามันไม่ได้หนักหน่วงขนาดนั้นนะครับผมราคามันอยู่ ในราคาที่แบบน้องๆจับต้องได้แล้วก็มีกำลังเงินในการซื้ออย่างเช่นเก็บประมาณเก็บเงิน105เดือนก็สามารถซื้อได้แล้ว1ตัวอะไรประมาณนี้คือมันเป็นอะไรที่น้องๆยังสามารถจับต้องได้นะครับแต่ถ้าเป็นพวกลายจับฉลากที่ราคา 1,500 up แล้วก็เป็นพวก pop-up ที่ราคา 1,000 up เนี่ย ผมยังไม่ได้รีวิวแล้วก็ยังไม่ได้รีวิวก็ไม่ได้เดี๋ยวเพราะผมเคยรีวิวพวกลายจับฉลากแล้วก็ แต่ว่า pop-up ยังไม่เคยนะแต่ว่าผมกำลังจะเก็บ pop-up ที่มันเป็นรูปแบบที่มันเป็นชุดนักเรียนน่ะ ซึ่งไม่มีลายไหนทำเป็นพวกแบบพวกชุดนักเรียนของ My Hero เลยคือมี Pop Up Parade ค่ายเดียวที่ทำออกมาตอนนี้นะครับผมซึ่งผมกำลังจะตามเก็บนะครับผมแต่ว่าช่วงนี้อยู่ในสถานการณ์โควิดผมก็เลยยังออกไปเที่ยวไหนไม่ได้ซึ่งสถานที่ที่ผมต้องไปซื้อเนี่ยคือไทเปซึ่งตอนนี้มันติดโควิดหนักมากแล้วผมไม่กล้าออกไปข้างนอกนะทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วช่วงนี้ก็คงจะเป็น fig เก่าๆเอามารีวิวใหม่ให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับผมโอเคครับส่วนคำถามที่2ก็จบไปนะครับผมคำถามที่3นะทุกคนคำถามที่3ก็คือพี่ซื้อที่ไหนครับพี่ซื้อ ราคาเท่าไหร่ครับไอราคาเมื่อกี้ก็บอกไปคร่าวๆแล้วใช่ไหมว่าตัวหนึ่งก็ราคา500ถึงประมาณ 1,100 อะไรประมาณนี้นะครับผมส่วน พี่ว่าพี่ซื้อที่ไหนพี่ซื้อที่ไต้หวันนะครับผมไม่รู้จะย้ำกี่ครั้งว่าผมซื้อที่ไต้หวันทุกคน ผมซื้อที่ไต้หวันนะครับแล้วสถานที่ซื้อที่เมืองไทยของของพวก My Hero เนี่ยผมไม่รู้นะครับผมไม่รู้จริงๆว่า My Hero ซื้อที่ไหนกูไม่ได้กักแต่กูไม่รู้นะ น้องบางคนแม่งพี่อยากกักดิพี่ซื้อที่ไหนพี่ก็บอกกูไม่ได้กักกูไม่รู้ กูเลยพูดยังไงของมึงเลยเนี่ย กูไม่ได้กักกูไม่รู้นะครับผมโอเคนะสำหรับคนที่กำลังคิดว่าโอ๊ยพี่แม่งกักสถานที่ซื้อกูไม่เคยกักกูบอกทุกคลิปว่ากูซื้อที่ไหนประเทศอะไรราคาเท่าไหร่คือมึงถ้ามึงดูให้จบคลิปมึงก็จะรู้ไง นะครับผมโอเคก็จะเป็น3คำถามที่น้องๆถามกันเข้ามานะครับผมหวังว่าผมจะพูดได้ละเอียดพอสมควรนะถ้ามันไม่ละเอียดยังไงก็สามารถถามมาใน DM ได้นะครับแล้วถามมาก็รอคำตอบด้วยไม่ใช่ถามมาแล้วก็ไม่รอคำตอบแล้วหายไปเลยแล้วคนตอบก็นั่งโง่ๆน้องมันเข้าใจที่กูพูดปะวะอะไรเงี้ยเข้าใจป่ะนะครับผมโอเคก็สำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนได้ข้อมูลไปตามที่ตัวเองต้องการนะครับก็ถ้าผิดพลาดประการใดก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปได้นะครับว่าพี่เอ้ยลายนี้มันเป็นอย่างนี้ลายนู้นเป็นอย่างนี้นะครับเอานี้คือตามความเข้าใจของผมแล้วก็ตามที่ผมรู้มานะครับผมก็สำหรับวันนี้ไม่มีอะไรจริงแล้วใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe พี่ด้วยนะครับผม แล้วก็ใครไม่เข้าใจตรงไหนก็สามารถ DM มาหาพี่ได้หรือว่าก็คอมเมนต์ใต้คลิปก็ได้นะครับผมก็เดี๋ยวพี่จะเข้าไปอ่านแล้วก็เข้าไปพูดคุยแล้วกันนะครับผมสำหรับนี้ไม่มีอะไรจริงแล้วบายบีมาตอนนี้วู้โอ้ย นิ้วเหงื่อแบบวู้ วู้ต้องอย่างนี้นะครับผมฝันดีครับทุกคน